สนับสนุนโดย True d t a c 5G ที่สุดของเครือข่ายอัจฉริยะให้ชีวิตเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Room Service News ครับ Inside เจาะข่าวค่ำกับโบทสิริโรจน์นะครับ มาดูที่ประเด็นแรกวันนี้นะสำหรับใครที่ชอบแบบคอหวยคอลอตเตอรี่นะผมมี 2 ข่าวแรกเนี่ยที่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามกัน และก็อย่าลืมให้ติดตามเราตรงข้างล่างเมื่อกี้ด้วยนะครับ มาดูกันเลยนะสำหรับเรื่องของงานแต่งงานที่อิตาลีนะของสาวคิมเบอร์รี่กับหนุ่มหมากปริญครับก็มีการปล่อยภาพพรีเวดดิ้งวิดีโอสวยๆเนี่ยให้เราได้ดูกัน แต่ละบางคนเนี่ยโอเคโฟกัสที่คู่บ่าวสาว แต่อีกหลายคนก็ไปโฟกัสที่ทะเบียนรถว่าเลขเนี่ยน่าเอาไปตีมากครับ โอ้โห เอาไปตีเอาไปแทงกันนะฮะ เป็นวันสำคัญที่ 2 พระนางซุปตาหมากปริญและก็คิมเบอร์รี่ครับ จะเปลี่ยนสถานะจากคนรักสู่การเป็นคู่ชีวิตครับท่ามกลางบรรยากาศแห่งความชื่นชมยินดี ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือภาพถ่ายพรีเวดดิ้งเซตล่าสุดของหมากปริญและก็คิมเบอร์รี่ที่มาพร้อมกับคอนเซปต์คลาสสิกโรแมนติก การล่องเรือชมวิวแม่น้ำและการขับรถหรูนะฮะจากการลั่นชัตเตอร์ของช่างกล้องระดับเทพ ซึ่งถ่ายทอด inner ความหวานละมุนออกมาได้กลมกล่อมอย่างลงตัวที่สุดเลยครับ แต่ทว่านอกเหนือไปจากความหวานของภาพถ่ายเซตดังกล่าวเนี่ยสิ่งที่ได้รับความสนใจแล้วก็โกยยอดไลค์ไปอีกหนึ่งอันที่ไม่แพ้กันเลยสำหรับคู่บ่าวสาวเนาะก็คือป้ายทะเบียนรถหรูนะฮะที่หมากปริญและคิมเบอร์รี่ใช้ขับในการถ่ายพรีเวดดิ้งครับอย่างโรม่า928928 นะซึ่งหลายคนมองว่าเป็นเลขมงคล จนต้องขอจดไปเป็นแนวทางในการแทงซะหน่อย โอ้ภาพดูแบบย้อนยุคเนาะสวยมากๆเลยนะยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับและใครที่อยากจะแทงเนาะมีเลข 89 อยู่ พอพูดถึงเลข 89 ก็มีอีกหนึ่งข่าวที่บังเอิญจับไหนะลูกปิงปองของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะของคุณเป็กกี้ ศรีธัญญาออกมาได้ 089 เหมือนกันเลยครับ ทำเอาบรรดาคอหวยเนี่ยหูตาลุกวาวกันเลยทีเดียวครับเมื่อศิลปินสาวอย่างเป็กกี้ ศรีธัญญาได้เดินทางไปกราบไหว้ราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์หรือแม่ผึ้งณวัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีครับพร้อมกับโชว์พลังเสียงขับร้องบทเพลงระดับตำนานอย่างนักร้องบ้านนอกแต่ที่ดูเหมือนว่าจะดึงดูดความสนใจของแฟนๆไม่น้อยไปกว่าโมเมนต์ดังกล่าวก็คงหนีไม่พ้นช็อตเด็ดล้วงไหปิงปองที่ภายหลังเนี่ยเป็กกี้ได้เขียนรายละเอียดแนบเอาไว้ฮะกับแคปชั่นใต้คลิปว่ากราบแม่ค่ะและมีแฮชแท็กนะครับวัดทับกระดานสุพรรณบุรีแฮชแท็กสตาร์พามูและก็แฮชแท็กพุ่มพวงดวงจันทร์089
สุรา ให้มาคิดถึง ท้องทุ่งนา เสียจัง บ้านชะนีคงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับ บ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็น
เนาะเป็นศิลปินอยู่แล้วนะแสดงตลกก็ได้ร้องเพลงก็ได้นะร้องเพราะมากๆนะแต่ก็ที่สำคัญเนาะพอเราดูแล้ว089ข่าวได้ก็มี89ลองสลับดู9889เลยก็ตามนะงวดนี้อาจจะออกนะครับ <laughs> เอามาที่อีกหนึ่งเรื่องสำหรับคู่รักนะที่เพิ่งจะเปิดตัวกันมาไม่กี่เดือนสำหรับต้นอาจแล้วก็คุณเซนเมจกาล่าสุดเห็นว่าเจอผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ มีการคุยกันแล้วนะฮะข้าม friend zone เลื่อนสถานะเป็นแฟนมาพักใหญ่แล้วสำหรับต้นอาจกับเซนเมจกานะครับซึ่งงานนี้ครับมีโอกาสได้เจอทั้งคู่ในงานเดียวกันจึงขอยื่นไมค์สัมภาษณ์คู่กันซะเลยนะฮะแบบเป็นการสัมภาษณ์ครั้งแรกด้วยแบบคู่แบบนี้โดยอัปเดตว่าความรักเนี่ย happy ดีเป็นคู่ที่ไม่ค่อยหวานเพราะอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนบอกว่าอาจจะหวานสู้ของคู่ของเจมส์จิรายุไม่ได้หรอกนะอีกทั้งยังเผยว่ามีโอกาสไปเจอพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายแล้วด้วยครับ
อ๋อเจอแล้วครับเจอบ้าง
เป็นยังไงบ้างคะ คุณพ่อคุณแม่
ก็ ฝั่งต้นใช่ไหมครับก็
เออเอาทีละฝั่งก่อนฝั่งต้นก่อนก็ได้
โอเคนะครับพ่อกับแม่ก็ happy ครับเวลาเจอ
เออ
ไปกินข้าวกันบ้างอะไรเงี้ย
ไฟเขียวเลยคนนี้
ก็ครับ <laughs> ไม่รู้ ต้องถามพ่อแม่
อย่างเราประทับใจอะไรในตัวเขามากเป็น
พี่ต้นเหรอคะ
เอาถามแล้วเหรอใช่ไหมนี่
ก็เป็นคนน่ารักค่ะเป็นคนแบบพื้นฐานเป็นคนนิสัยด
เออี
แล้วก็เป็นคนตรงๆค่ะ เป็นคนแบบ สม่ำเสมอนะเซนว่า
เขาข้างรักไหมเขาข้างรักไหม
เพื่อน พี่ต้นข้างรักไหมคะ
พี่ต้นเหรอ ก็
พอเพื่อนเขาข้างรักมากก็เลยอยาก
ไม่ได้อะไรเลยนะข่าวไม่ได้เลย
เออ <laughs> มุ้งมิ้งอะไรอย่างงี้ไหมเวลาเขาอยู่กับเรา moment เปลี่ยนไปไหมคะ
มีเสียง 18อะไรอย่างงี้ไหม
อืม
เขาบอกว่าไม่มีครับ
อ้าวนี่เขายังไม่ได้ตอบ
เออ
ไม่ค่อยค่ะ ไม่ค่อยไม่ค่อย เป็นอย่างนี้เลย
ก็คือ
คู่เรากับคู่เจมคู่ไหนหวานกว่ากันเวลาไปเที่ยวกัน
เจมส์ครับ ไม่ต้องคิดเลย
เป็นยังไง
ใช่ใช่โยนให้เจมส์เลย
ยังไงคู่นั้น
โยนให้เจมส์ไปก่อน
ซึ่งเซนว่าจริงค่ะ คือถ้าเปรียบเทียบเจมส์ก็จะ น่ารักมุงมิง คู่เราเหรอ
ไม่สู้ครับ สู้ไม่ได้ครับ
คู่เรามันเป็นแบบของเพื่อนเนาะมันก็เลยเหมือนแบบไม่ได้หวานกระหนุ่งกระหนิงอะไรขนาดนั้น
ใช่ๆเรามาจากความเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นน่ะมันก็ง่ายอะครับเวลาอยู่ด้วยกันคุยกันมันก็ง่าย
โอ้เป็นคู่รักที่โอ้โหออกมาให้สัมภาษณ์กันแต่ยังมีความรู้สึกแบบเขินๆพูดกันไปยิ้มกันไปกรุ้มกริ่มกันไปน่ารักดีนะครับมาที่อีกหนึ่งคู่ครับที่ความหวานเนี่ยเรียกว่าโอ้โหไม่เห็นมาหลายปีแล้วคู่ของคุณอ้อมพิยดากับสามีนะฮะแต่ล่าสุดเนี่ยก็มีการลงรูปคู่นะสยบข่าวเตียงหักครับ ทำเอาฮือฮากันหนักมากครับเมื่ออ้อมพิยดาลงภาพคู่สามีนะฮะหลังจากที่ไม่มีภาพหวานในโซเชียลมานานจนหลายคนสงสัยถึงความสัมพันธ์ทั้งคู่ครับล่าสุดอ้อมได้เผยว่ายังรักกันดีอยู่ด้วยกันตลอดแต่ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปพร้อมเผยถึงลูกสาวอย่างน้องนาวาครับในวัย 11 ปีว่าเริ่มโตเป็นสาวจึงมีแอบห่วงบ้าง
เขาก็ เฮ้อแม่โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะเด็กพอเริ่มโตก็จะแบบมีความสาวนะผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยก็11ก็เข้าวัยทีนแล้วก็สรีระต่างๆเขาก็แบบ
นานๆทีจะเห็นลงรูปอย่างล่าสุด
ค่ะ
พี่อ้อมก็รู้สึกใช่ไหมครับว่าไม่ค่อยลงจริงๆกับพี่อาร์ต
อ๋อลืมไปเลยค่ะ
เออ
พอมันไปเรื่อยๆค่ะมันเป็น10 ปีหลังจาก10 ปีอะค่ะก็จะแบบว่าลืมๆวันนั้นใช่ไหมคะ
ใช่
วันนั้นพอดีไปงานวันเกิดเพื่อนแล้วเพื่อนเขาถ่ายให้รูปสวยเพราะพี่อาร์ตก็คือ ชอบถ่ายรูป
ให้พี่อ้อมการันตีความหมายของพี่อ้อมหน่อยว่า
เออ
เนาะ
ยังดีอยู่ค่ะเตียงยังดีอยู่
ไม่ ก็ยังดีอยู่ค่ะยังไม่ได้มีเหตุอันใด
อ้อมยังเผยถึงโมเมนต์การเซอร์ไพรส์วันเกิดในกองถ่ายของหมากปริญและคิมเบอร์รี่ครับนางเอกละครของเจ้าตัวว่ามีการซักซ้อมคิวกันอย่างดีเพื่อให้ออกมา perfect ที่สุด
หมากเขาก็โทรมาว่าแบบพี่อ้อมครับแบบขอเข้ากองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยมันมีซีนนี่เราก็เป็นคนขี้เล่นซะด้วย
ค่ะ
ก็มันมีซีนที่สามารถแบบแกล้งคิมได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบให้โจรให้หมากมาแบบปลอมตัวเป็นโจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะโจรปล้นแล้วก็เลยแบบเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องน้องก็แบบดีใจ
ปรึกษาเราไหมคะในกองแบบพี่อ้อมแต่งงานแล้วเป็นยังไงชีวิต
ก็มีบ้างก็มีบ้างค่ะก็มีถามบ้างก็คือแบบ ก็เหมือนแบบไม่ได้พูดอะไรเยอะอะค่ะก็คือแบบเขารู้กันอยู่แล้วแหละเขาคบกันมาค่อนข้างที่จะเรียนรู้กันมานานถึงได้ตัดสินใจแต่งงานกัน
แสดงว่าในกองละครเนาะน่าจะแบบ flow งานหน้าเซตหน้าแรงต่างน่าจะแบบไม่มีอะไรติดขัดเนาะถึงมีโอกาสที่สามารถหาเวลามาเซอร์ไพรส์ในการเล่นละครแบบตรงนี้ได้นะครับเอามาที่อีกหนึ่งเรื่องสำหรับสาวเฟย์พรปวีนะก็เพิ่งจะผ่านงานคอนเสิร์ตมาไม่นานนี้ที่เราได้เห็นกันได้ดูกันนะครับซึ่งหนุ่มบอยครับก็ไม่พลาดที่จะเซอร์ไพรส์สาวเฟย์ด้วยการมอบช่อดอกไม้แต่ช่อดอกไม้ที่ให้เนี่ยมันมาส่งถึงไม่ทันก็เลยเซอร์ไพรส์อย่างอื่นแทนจะเป็นอะไรไปดูกันครับ คลั่งรักนะฮะไม่มีใครกล้าสู้แล้วล่ะครับสำหรับบอยปกรณ์ที่ล่าสุดเนี่ยหวานใจอย่างเฟย์พรปวีได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่บอยเนี่ยดันสั่งช่อดอกไม้มาให้กำลังใจไม่ทันงานนี้เจ้าตัวก็ว้าวุ่นเลยทีเดียวต้องหาของขวัญมาทดแทนที่ทำเอาหลายคนถึงกับตาลุกวาวครับโดยบอยได้เผยคลิปนะเจ้าตัวก็เผยคลิปที่ให้ AI เป็นคนพากย์เสียงโดยเผยว่าตนเองเตรียมดอกไม้ให้ไม่ทันงานนี้ก็เลยจัดแบงค์สีม่วงนี่ดึงเข้าไปดึงไม่หยุดนะครับในคลิปก็อวยพรเรียกว่าอวยแฟนด้วยนะสุดๆเลยทั้งบอกทั้งสวยทั้งเก่งทำเอาฟางนะพี่สาวของเฟย์ถึงขั้นเข้ามาเม้นว่าทำไมไม่เตรียมกับว่านธนกฤษหวานใจของเจ้าตัวบ้างด้านแฟนๆเข้ามาแซวถึงความคลั่งรักกันเพียบเลยงานนี้
เลยจัดไปใบสีม่วงไม่ม่วงแน่นอนเป็นกำลังใจให้เธอ
มาอีกหนึ่งหนุ่มคลั่งรักไม่แพ้กันนะฮะก็คือมีนพีรวิทย์ครับที่โชว์ป๋าเปตั๋วเครื่องบินเป็นของขวัญวันเกิดให้กับหวานใจอย่างดรีมอภิชยาครับโดยมีนได้เผยคลิปที่ให้แฟนสาวเล่นเกมนะฮะว่าสุ่มนะว่าจะได้ตั๋วเครื่องบินภายในประเทศหรือต่างประเทศซึ่งผลออกมาก็คือเครื่องบินในประเทศก่อนที่มีนจะมอบเค้กก้อนโตเป็นของขวัญพร้อมรูปคู่สุดน่ารักด้านเพื่อนซีอย่างนัตตี้ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าดรีมเธอโชคดีแต่ยังไม่สุดจ้า
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ